สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเบนมีกิจกรรมสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันค่ะ ให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์ชุดนี้ขึ้นมาค่ะ มีสมุดหนูน้อยนักสู้นะคะ สแตมป์ค่ะ ยางลบค่ะ แล้วก็ดินสอค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
กิจกรรมภารกิจหนูน้อยนักสู้นะคะ เป็นกิจกรรมประกอบการประเมินพัฒนาการค่ะ ซึ่งคุณครูจะนำสมุดเล่มนี้นะคะ ไปประกอบการประเมินความพร้อมของเด็กๆค่ะ โดยคุณครูนะคะจะดูตั้งแต่ความพร้อมทางด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญาของเด็กๆเลยค่ะ ว่าเด็กๆมีความพร้อมที่จะไปเรียนป หนึ่งหรือยังเอ่ย เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มต้นกันที่เขียนชื่อ ชื่อเล่น และชั้นเรียนของเด็กๆ ลงไปบนปกเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนชื่อ ชื่อเล่น และชั้นเรียนเสร็จแล้ว เราไปชมตัวอย่างในการทำกิจกรรมในเล่มภารกิจหนูน้อยทำได้กันเลยดีกว่าค่ะ ในแบบบันทึกเล่มนี้นะคะ จะแบ่งหัวข้อการประเมินออกเป็นภารกิจต่างๆ ค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ช่วยอ่านภารกิจต่างๆค่ะ หากมีภารกิจใดที่เด็กๆสามารถทำได้ ให้เด็กๆนำสแตมป์มาปั๊มลงไปในช่องสีเขียวค่ะ และหากภารกิจในข้อใดเด็กๆยังไม่สามารถทำได้ ให้ใช้สแตมป์ปั๊มลงไปในช่องสีฟ้าค่ะ ซึ่งภารกิจต่างๆในแบบบันทึกเล่มนี้นะคะ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับกิจวัตรประจำวันของเด็กๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังสอดคล้องกับกิจกรรมในห้องเรียนอีกด้วยค่ะ ซึ่งภารกิจต่างๆเด็กๆสามารถลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ
เย้ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ภารกิจในเล่มหนูน้อยนักสู้มีข้อไหนที่เด็กๆทำไม่ได้ไหมคะ ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆพยายามต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเบนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ